และนี่ครับดาบวิเศษที่เราพูดถึงครับแหมยังไงก็ดึงไม่ขึ้นครับ แต่เราจะให้หน้าม้าครับ ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้นแล้วมาเชียร์คนให้ดึงดาบครับแบบนี้ครับ โอ้โหดึงเล่นๆอยู่ดีๆครับ ก็ดันมาเชียร์ให้ดึงแม่มันจะดึงขึ้นได้ไงครับเขาล็อกเอาไว้ครับโอ้โห มาดูคนที่หนึ่งครับ ถ่ายรูปครับแอคอาร์ตครับดึงดาบครับ มาแล้วครับ
ดึงอีก
มาแล้วครับหน้าม้าของเราครับมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เอาแล้วดูครับ ด้วยความเป็นเด็กครับ
ลึกๆแล้วจะดึงออก
โอ้โหหายใจเฮือกใหญ่ครับเฮ้ยต้องดึงให้ขึ้นมาเชียร์กันแบบนี้เอาแล้วครับ เอาลื่นครับมือ ไม่ขึ้นครับไม่ไหวก็หมดแรง มาดูคนต่อไปครับ นี่ครับวัยรุ่นครับนี่แอคท่าถ่ายรูปกระดาษ
ต้องหยับหยับเข้าไปอีกค่ะแล้วก็
มาจากไหนครับ
ดึงแรงๆค่ะดึงอย่างเงี้ย
มาแล้วครับหน้าม้ามาแล้วครับ เอาหนีครับน้องผู้หญิงหนีครับแต่เกิดอะไรขึ้นครับ น้องผู้หญิงหนีแต่น้องผู้ชายครับ ที่ถ่ายรูปให้ผมดึงเองนี่โอ้โหเท่มากครับแต่ดูพี่เขาครับจึ๊ก เอาครับมือเดียวด้วยครับ มือเดียวด้วยครับ เอาเอาไงครับ สองมือนะครับคุณผู้ชมมือเดียวไม่ขึ้น โอ้โห ยิ้มแยกเขี้ยวเลยครับเบ่งพลังครับโอ้โห อ่ะแล้วไงต่อครับจะดึงต่อไหมครับพี่หรือจะพอ ถอดใจครับ มันดึงไม่ขึ้นนี่ครับคุณผู้ชม มาดูคู่นี้ครับวัยรุ่นอีกเหมือนกันครับ นี่ครับ เตะท่าถ่ายรูปครับจับจับคำคำครับ แล้วอยู่ดีๆครับมันมาจากไหนครับ คนเหล่านี้โอ้โหพฤติกรรมเปลี่ยนทันทีครับ ช่วยกันดึงด้วยครับ
เอาครับสู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้
โอ้โห ตบมือด้วยเสียงเชียร์นะครับคนนี้ครับดูครับเห็นไหมครับ เอาเอาดึงแล้วครับ ยังไงครับ ยังไงครับขึ้นไม่ขึ้น โอ้ยอมแพ้ นี่เป็นเด็กครับเด็กประถมครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นความแตกต่างนะครับดูครับเด็กครับเห็นไหมครับโอ้โหพยายามสุดๆเลยครับดูครับ เอาเอา ลื่นปื๊ดกระดึงครับดูครับดูครับ เห็นไหมครับความเป็นเด็กครับเห็นไหมครับ นั่น ไม่ยอมหยุดครับโอ้โหเต็มที่จริงๆครับ ยิ่งเชียร์ยิ่งดึงครับ และคู่นี้ครับคุณผู้ชมแหมพิเศษมากเลยครับจัดให้เลยครับ คุณแม่กับคุณลูกครับนี่ครับมาโพสท่าถ่ายรูปครับ ยิ้มหน่อยลูก
ดึงเลยครับดึงเลยครับ
มาแล้วครับ ถ่ายไปแค่เดียวครับมาแล้วครับ มาจากไหนครับเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆ เอาดึงใหญ่ครับคุณแม่
ดึงครับ
คุณแม่ดึงครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นั่นครับคุณแม่บ่นครับมันดึงไม่ขึ้น
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
แล้วดูคุณแม่ครับ โอ้โหก็พยายามลูดครับ
ดึงอีกค่ะดึงอีกค่ะดึงอีกค่ะ
ยอมแพ้ครับ ไปดีกว่าครับคุณแม่บอกไม่เอาแล้วดึงไม่ขึ้นไปดีกว่านี่ครับทีมงานเลยต้องเฉลยครับ นี่ครับคุณแม่เห็นกล้องครับแต่คุณลูกยังงงๆอยู่ครับ แล้วมาดูคู่นี้ครับ วัยรุ่นครับ นี่โพสท่าถ่ายรูปเก๋ไก๋มาก
ออกแรงเยอะๆเลยค่ะ
นั่น
ออกแรงเยอะๆช่วยกันดึงสองคนอาจจะออก
นั่น งงครับ เอาครับเธอทำไงดีล่ะขึ้นมาแล้วลงไม่ได้ซะด้วย เล่นเชียร์ซะขนาดนี้
ลองลอง
จริงๆเนี่ยมาดึงเนี่ยมายืนตรงนี้ยืนตรงนั้นเนี่ย
นั่นครับ เห็นไหมครับ อันนี้กลัวครับกลัวว่าดึงมาแล้วจะมีอะไรแปลกๆ อันนี้คิดสองชั้นครับ จริงๆแค่ดึงไม่ขึ้นครับไม่มีอะไรหรอกครับน้อง นั่นครับโหสั่งใหญ่เลยครับทีมงาน สุดท้ายต้องเฉลยครับคุณผู้ชม ไม่รอดครับต้องเฉลยครับ โอ้โหกรี๊ดเลยครับโอ้โหไม่เห็นกล้องครับเห็นปุ๊บกรี๊ดปั๊บครับอ้าวสนุกสนานกันไปครับกับดาบวิเศษ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าผู้ใหญ่เองก็อยากจะเป็นฮีโร่กับเขาด้วยนะคะแต่ต้องบอกว่าอิทธิพลกลุ่มค่ะหรือกระบวนการของกลุ่มเนี่ยมีอิทธิพลมากๆกับในเรื่องของพฤติกรรมการคล้อยตามที่จะทำตามอิทธิพลกลุ่มได้นะคะในวัยเด็กก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าเกมแบบนี้หรือบททดสอบนี้นะคะพบในวัยเด็กเราก็จะเห็นเหมือนกันค่ะว่าเด็กเองก็คงจะพยายามแต่ความพยายามของเด็กจะต่างจากตรงผู้ใหญ่ตรงที่ว่าเด็กอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาดึงนั้นมันสามารถดึงได้จริงๆแต่กับผู้ใหญ่ค่ะจะแยกความแตกต่างได้ว่าสิ่งนี้ยังไงก็ดึงไม่ขึ้นหรอกแต่เด็กอาจจะมีในเรื่องของการพยายามมากกว่าผู้ใหญ่เป็นพิเศษและเอาจริงเอาจังโดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ
ช่วงหน้ามาชมแข่งตั้งไข่
กลับเข้ามาสู่รายการอมยิ้มนะคะในช่วงนี้บททดสอบอีกหนึ่งบททดสอบน่ารักน่ารักรออยู่เลย
ครับ ครั้งนี้เป็นเรื่องพัฒนาการโดยตรงเลยครับท่านผู้ชมครับใครที่มีลูกต่ำกว่าหนึ่งขวบปีโดยเฉพาะเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนดูตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นพัฒนาการก้าวสำคัญของเด็กในช่วงวัยนี้โอ้โหทีมงานทำมาแล้วน่ารักมาก
ฮะ อ้าว ยอดเยี่ยมมากๆไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกัน
บททดสอบนี้นะครับเราจะดูพัฒนาการด้านร่างกายของเด็กเล็กครับแหมเมื่อน้องๆนั้นต้องมาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่คือการแข่งตั้งไข่ครับโอ้โหสนุกแน่นอนครับอันนี้ อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้ครับเป็นตุ๊กตาครับและนี่อะไรครับเนี่ยอันนี้เบ็ดตกปลานะครับอ๋อผูกตุ๊กตานกนางนวลเอาไว้ครับ เพื่อหวังจะล่อให้น้องนั้นจับและเอื้อมครับจะได้ยืนขึ้นครับ โดยปกตินะครับเขาต้องมีโต๊ะเล็กๆนะครับหรือต่างนะครับให้น้องเกาะก่อนนะครับถึงจะยืนขึ้นได้ครับ วันนี้เราจะท้าทายเด็กๆครับ อันนี้เป็นการวอร์มนะครับคุณผู้ชมให้คุณครูจับให้น้องเดินก่อนครับวอร์มก่อนครับยืดเส้นยืดสาย นี่ครับ ซ้อมกันนะครับนี่ครับคว้าได้แล้วครับเห็นไหมครับทำอะไรครับเอาเอางับทำไมลูกงับเท้าพี่นกนางนวลซะงั้นครับโอ้ยเอาเอาจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูครับว่าน้องท่านนี้ครับจะสามารถยืนได้เองหรือไม่ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มจากคานก่อนครับดูครับดูครับฮึบโอ้ย ยังไงครับโอ้โหล้มไปล้มมาครับ กติกาเราครับต้องลุกขึ้นเดินนะครับประมาณสามก้าวนะครับถึงจะผ่านภารกิจนี้ครับ เอาใหม่ครับคุณผู้ชม คานมาแล้วครับ สตาร์ทตัวด้วยการคานมาก่อนครับอุ้ยโอ้โหมือค้ำครับ นี่ครับยืนแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับยืนเองนะครับโอ้โหเลี้ยงตัวเลยครับเป๋ไปเป๋มาเซนะครับ นานครับนานครับ โอ้โหจับเวลาแล้วครับตอนนี้ครับ สำเร็จไหมครับเดินมาหาพี่เลี้ยงครับสำเร็จครับโอ้โหคนนี้ครับ เกมนี้ถือว่าผ่านนะครับได้รับรางวัลไปครับ นี่ครับมาดูคนนี้ครับ อันนี้เป็นน้องเล็กครับตุ๊กตาไม่ได้ผลครับ ต้องเอาขนมมาล่อครับ ไม่สนครับอึ้งครับ เลยต้องเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาหมีครับดูครับ ยิ้มกลิ่มเลยครับดูครับ นี่ครับหันมามองกองเชียร์ครับ ส่งสายตาว่าฉันชอบครับ นี่มองครับมองพี่หมีอ้าวแล้วสักพักหนึ่งครับ ไม่เอาพี่หมีแต่แล้วครับนิ่งครับ สุดท้ายต้องเป็นของมีเสียงครับคุณผู้ชมพวงกุญแจครับ ดูนะครับดูให้ดีนะครับ พี่หมีบวกเสียงพวงกุญแจครับโอ้โหเอื้อมเลยนะครับโอ้โหดูครับโอ้ยโอ้ย จะเกี่ยวครับเอาละครับ เอาละครับ ลุกแล้วครับ ลุกแล้วครับโอ้โหลุกได้แล้วครับเอาล้มครับเอาใหม่ครับ ต้องสามเก้านะครับถึงจะผ่านนะครับเกมนี้ครับ โอ้โหหมุนไปครับหมุนไปครับแล้วตีวนครับ ตีวนโอ้โหดิ่งมาหาเลยครับ โอ้โหดิ่งมาหาพี่เลี้ยงเลยครับ สำเร็จครับได้รางวัลไปเช่นกันครับน้องคนนี้ครับมาแห่เก่งจริงๆครับ มาดูคนนี้ครับ นี่เป็นเด็กเล็กนะครับคนนี้เล็กกว่าสองคนนั้นนะครับอายุน้อยเดือนกว่าครับ แปดเดือนนะครับคนนี้ครับ โอ้ยังไงครับเนี่ย ไหวไหมครับ ขายังไม่แข็งแรงครับแต่พยายามเอื้อมครับดูครับเห็นไหมครับ โอ้โหชี้นิ้วเลยครับ ปั๊บโอ้โหเด้งครับโชกตัวเองขึ้นไปครับโอ้โหจะล้มครับ ไม่สำเร็จนะครับคนนี้ครับเล็กเกินไปครับแต่พยายามฝึกอยู่ครับคนนี้ครับ นี่ครับ ไม่ได้ครับคุณผู้ชม หน้าขมำมาเลยครับ เขี่ยหัวก็แล้วครับดูครับ ดูครับไม่สำเร็จนะครับพยายามยังไงก็ไม่ได้ครับ แต่ก็สนุกนะครับดูเขาครับเพลินครับ มาดูคนนี้ครับคนนี้เขาบอกว่ามือหนึ่งเลยนะครับของที่นี่ครับ มาแล้วครับตุ๊กตานกนางนวลครับ แกว่งไปแกว่งมาครับแล้วเธอก็ลุกขึ้นครับเห็นไหมครับ โอ้โหยืนอย่างมั่นคงครับดูครับนิ่งเลยครับ ไม่มีเซครับ เก้าแล้วครับ สามครับสี่เก้าแล้วครับโอ้สบายมากครับวันนี้ครับ ผ่านครับรับรางวัลไปเลย
เรื่องการตั้งไข่นะคะก็เป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งค่ะของเด็กๆนะคะอย่างการตั้งไข่ก็เป็นเรื่องของพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็เรื่องของการทรงตัวนะคะนอกจากนี้ค่ะยังเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะในการที่ผู้ปกครองจะเอามาใช้ในการสร้างแรงจูงใจให้เด็กทำกิจกรรมต่างๆที่ผู้ปกครองอยากให้ทำนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าผู้ปกครองใช้วิธีบังคับเขาทำให้เขาเกิดความเครียดเนี่ยผลที่ตามมาก็คือเด็กก็จะต่อต้านนะคะเพราะฉะนั้นจะให้เด็กทำอะไรเอาให้เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานค่ะแล้วเด็กจะร่วมมือแล้วผลที่ออกมาจะดียิ่งขึ้นค่ะ
เอาละค่ะก็เห็นแล้วนะคะว่าจริงๆไม่น่าเชื่อเลยนะคุณหมอคะ
อืมครับ
ถ้าให้ดูและให้ประเมินเองเนี่ยจะไม่คิดเลยว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าหนึ่งปีแบบเนี้ยคือเด็กมากอะแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนนี่ถือว่าไม่อยากเชื่อว่าเราสามารถประเมินพัฒนาการเขาได้อะ
อืม อือหือ อืม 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 ต้องมีเองถึงจะรู้
อุ้ยยัง ยัง
<laughs> นะฮะใครที่มีแล้วนะครับเด็กอายุเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนก่อนขวบปีหนึ่ง
ค่ะ
ฟังนะครับถ้าบอกว่าเรื่องของพัฒนาการเด็กๆแล้ว เอ๊ะเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เป็นเรื่องผู้ใหญ่เล่นด้วยกับเขาก็ได้ครับ
อ่า ใช่แล้ว
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋อย่างเงี้ยฮะเป็นช่วงวัยที่กำลังสนุกสนานกับพ่อกับแม่นะจ๊ะเอ๋ <laughs> อย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็
ค่ะ ตกใจค่ะ เปิดมาตกใจเลย
ช่วงหนึ่งนี้นะครับถ้าให้เขาได้จับเหนียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วก็พยายามยืนด้วยตัวเขาเองอีกสักพักหนึ่งกล้ามเนื้อของเขาจะแข็งแรง
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นก้าวที่สำคัญที่เขาก้าวย่างได้อย่างดีและมั่นคงตลอดชีวิตครับ
อันเนี้ยที่สำคัญที่สุดเลยนะคะหลังจากสังเกตพัฒนาการน้องๆก็คือว่า
อืม ครับ
คุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่พี่ๆทุกคนเลยเนี่ย
อ่า
ถือกล้องวิดีโอเอาไว้ให้ดีๆเลยค่ะวินาทีแรกของทั้งเรื่องการพูดการเดินเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะที่อยากให้เก็บเอาไว้และใครที่เก็บภาพได้แบ่งปันกับรายการอมยิ้มของเรา
<laughs> ใช่แล้ว อ่า ครับ ถ้าได้ออกอากาศแล้วก็รางวัลถึงท่านแน่ๆครับ
ใช่แล้วละค่ะเอาวันนี้หมดเวลาของรายการอมยิ้มแล้วละค่ะ
อืม ครับ ครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าครับเราสองคนลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ